เรียนจบแล้วแบบ unofficial นะคะทุกคน เย้ในที่สุดของ 4 ปีในมหาลัยเฮ้ย อยู่ดีๆ A มันโผล่มาใน transcript ได้ยังไงว่าดูท่าจะไม่รอดแต่รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ลำบากรันทดเหนื่อย ใช้แรงสมองแรงกายแรงใจมากที่สุด hackathon เต็มไปหมดเลยจริงๆ ในช่วงเวลา 4 ปี ได้มี moment ดีๆแล้วกันที่มันหลากหลาย moment ที่แบบได้เก็บอยู่ในความทรงจำเนาะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับช่อง Quinn G นะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าเราเรียนจบแล้วแบบ unofficial นะคะทุกคน เย้ในที่สุดเนาะคือเนี่ยมานั่งคิดนะว่าโห4 ปีเนี่ยมันก็ผ่าน moment ต่างๆ มาเยอะเป็น moment ที่แบบรอดมายัน 4 ปีได้ไง มันเรียนจบได้ยังไง อะไรอย่างนี้เลยอะวันนี้เราเลยจะมาเล่าที่สุดของ 4 ปีในมหาลัย คือเป็นความจำที่แบบความทรงจำที่อันนี้คือที่สุดแหละ ที่สุดในแต่ละด้านเนาะเดี๋ยวมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่าไหมตื่นเต้นแหละ ไปกันค่ะไปอ่ะมา คือเราก็อุตส่าห์เนาะทำเป็นแบบเป็นโหลจุ่มโหลสุ่มนิดนึงนะคะทุกคนว่าเราจะมาได้เป็นแบบที่สุดของเรื่องอะไร มาเริ่มที่เรื่องแรกกันดีกว่าชึบเฮ้ยเปิดมาอย่างซึ้ง moment ที่ภูมิใจที่สุด โหทุกคนคือด้วยความที่มัน 4 ปี ด้วยความที่มันไม่ได้มีแค่เรื่องในมหาลัย มันมีทั้งเรื่องมหาลัยเรื่องที่ทำนอกมหาลัยเนาะมันมีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเรื่องที่ภูมิใจที่สุดคือเรื่องอะไร เรื่องที่ภูมิใจที่สุดละกัน เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นจุดเปลี่ยนในมหาลัยเหมือนกัน ก็คือการเปลี่ยนจากการที่แบบเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวเรียนหนักๆเนี่ยมาออกไปทำกิจกรรม ออกไปทำ hackathon ออกไปทำเรื่องอะไรพวกนี้เนาะคือ moment อะมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนว่าเป็น moment ที่โอ้โหแข่ง hackathon เราได้รางวัลเป็น moment ที่เรียนได้เกรด A สอบผ่านสักทีอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็น moment ที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามองแบบเป็นภาพรวม 4 ปีอะเรารู้สึกว่าการที่อยู่ดีๆตัวเองก็รู้สึกว่าอยากแบบเปลี่ยนตัวเอง อยากจะก้าวออกจาก comfort zone อยากจะไปทำอะไรที่มันมากกว่าการเรียน นั่นแหละเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรต่างๆ มาเยอะแยะเลย ก็คงเป็น moment ที่ภูมิใจในการที่แบบกล้าที่จะออกไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ มาที่เรื่องต่อไป เรื่องที่อะไรมากที่สุด วิชาที่ A แบบคาดไม่ถึงมากที่สุด วิชาที่เฮ้ย อยู่ดีๆ A มันโผล่มาใน transcript ได้ยังไง transcript ก็คือเป็นเชิงแบบใบเกรดนะเนาะ มันยากทุกคน ยากตรงที่ว่าตัว A เนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆใช่ไหม แล้วมันฟลุก A ด้วยอะไม่ใช่ฟลุกแบบว่า เอ้ยผ่านไม่ F อะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวขอเปิดดูแป๊บนึงนะ นึกออกแหละ จะลืมไปได้ไงทุกคนเราลืมสิ่งนี้ไปได้ไงสงสัยจะ เรียนมานานเกินไปจนลืมช่วงปีแรกๆหมดแล้ว ก็คือวิชาคอมบล็อก นี่มันแน่นอนมากที่สุดแล้วว่าเป็นวิชาที่ จะว่าฟลุกหรอ คือมันก็พยายามเต็มที่เอาเป็นว่าเรื่องราวมันมีอยู่แบบสั้นๆเล่าให้ฟังนะทุกคนคือจริงๆอ่ะเราเคยทำคลิปเล่าวิชานี้ไปแล้วซึ่งแบบ มันทรหดมันรันทดที่สุดเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เนาะคลิปนี้แต่เล่าให้ฟังแบบสั้นๆตอนนี้ก็คือ เป็นวิชาที่จำเป็นในการเข้าภาคคอมมากที่สุดเลยพูดอย่างนี้ละกันเนาะ แล้ววิชาเนี้ยเรียนไปเรื่อยๆแล้วสอบ midterm ปุ๊บคะแนนแบบฮวบอะ3 เต็ม 10อะทุกคน ก็คือวิชาที่สำคัญที่สุดที่ควรจะเข้าภาคคอมและเราอยากเข้าภาคคอมแต่ว่าคะแนนครึ่งเทอมโผล่มาปุ๊บ มันคือ โอกาสมันน้อยลงมากๆแล้วอะไรเงี้ยทุกคน เพราะวิชาเนี้ยมันต้อง A เท่านั้นใช่ไหม แล้ว
เราก็พยายามเต็มที่แล้วนะคือพยายามแบบพยายามจริงๆพยายามที่สุดแล้ว ที่โอ้โหค่อนข้างจะนับถือตัวเองเนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งใน moment ที่แบบภูมิใจมากๆก็คือในส่วนนี้เนาะที่แบบแม้มันจะดูโอกาสน้อยนิดแล้วแต่เราก็ยังจะพยายามทำสิ่งนี้ต่อและเชื่อ เหรอและหวังว่ามันจะ เป็นไปได้หวังว่าจะมีตัวอักษรตัว A โผล่มาในทรานสคริปต์ในวิชานี้ให้ได้แต่สุดท้ายมันเป็นยังไงพูดมาขนาดนี้แล้วก็ต้อง F หรือเปล่าโห F ก็คงไม่มา นั่งเล่าอยู่ตรงนี้แล้วแหละเนาะ ก็ A แหละทุกคนนะคะ เนี่ยแหละเป็น moment ที่แบบ A ไม่คาดคิดและเป็นหนึ่งใน moment ที่ภูมิใจที่สุดในมหาลัยเลยละกัน ทุกคนเห็นส้มๆที่ขยับได้มั้ยปะมันคือปีศาจ นี่ตัวอย่างคนเรียนเยอะพูดไปเรื่อย Most I can't believe I survived ก็คือเป็น moment ที่แบบรู้สึกว่าดูท่าจะไม่รอดแต่รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้มากที่สุดอะไรแบบเนี้ยเนาะเหตุการณ์มันก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนี้มันก็มีอีกทุกคน
เฮ้ยทำไมมันคำว่าก็มีอีกอะก็มีอีกแล้วก็คิดในหัวนะว่ามันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าใช้ชีวิตในมหาลัยได้คุ้มมาก ใช่ เราจะอวยตัวเองไว้ก่อนทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจเนาะ
กลับมาที่วิชา moment ที่รู้สึกว่าดูท่าจะไม่รอดแน่ๆแต่ ก็ดันรอดใช้คำว่ารอดเนาะ survive อะเพราะฉะนั้นรอดมันก็แปลว่ารอด F ไงทุกคนรอดจากเกรด F รอดจากการที่ ไม่ต้องไปเรียนวิชาที่ไม่ชอบซ้ำทุกคนน่าจะแบบถ้าใครเคยแบบติดตามเราก็น่าจะพอรู้แล้วว่ามันคือวิชาอะไร แต่ก็จะบอกให้ฟังอีกครั้งนะคะทุกคนก็คือ moment ตอนวิชา Data Structure นี่แปะคลิปให้เลยเป็นแบบเล่าตัวเต็มว่าแบบการ กระเสือกกระสน <laughs> รอด F มันรู้สึกยังไงนะ ใช่ค่ะทุกคนก็คือวิชา Data Structure เนี่ยเราเล่าให้ฟังคร่าวๆสั้นๆเนาะเป็นวิชาพื้นฐานของทางสายคอมพิวเตอร์ที่ต้องเรียนเนาะเป็นเหมือนการจัดระบบในหัวให้มีความคุ้นชินและใช้งานผลิตภัณฑ์ต่างๆ product ต่างๆทางด้านคอมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ใช่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมว่ามันเป็นแบบวิชาพื้นฐานของภาคคอมก็คือพอเข้าภาคคอมมาเนี่ยก็เป็นวิชาเทอมแรกเลยละกันที่ต้องเจอ แล้วมันค่อนข้างจะปรับตัวเยอะมากๆจากคนที่แบบแทบไม่มีพื้นฐานทางด้านคอมเลยเพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลาและความพยายามสูงประมาณนึง และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันผ่านครึ่งเทอมไปแล้วจะใกล้จบเทอมอยู่แล้วแต่มันยังดูจะไม่รอด F เลย <laughs> เป็นจุดที่ถอนไม่ถอนแล้วอะถอนก็คือประมาณว่าเลิกเรียนวิชานั้นแล้วก็เดี๋ยวไปโรงเรียนใหม่เนาะการถอนเนี่ยถอนเพื่อที่จะให้มันไม่มีตัว F เนาะในใบ transcript แต่สุดท้ายก็ต้องเรียนใหม่อยู่ดีเนาะก็ต้องเลือกแหละว่าจะทู่ซีไปถึงที่สุดมันอาจจะรอด F ก็ได้ถ้าบุญมากพอถ้ามันมีอะไรดลดาลให้รอด F ก็โอเคไม่ต้องเรียนซ้ำอุตส่าห์เรียนมาขนาดนี้วิชาที่ไม่ชอบวิชาที่มันยากจะได้ไม่ต้องกลับไปอีกหรือว่า ถ้ามัน F อ่ะมันก็จะไม่สวยในใบเกรดใช่ไหมไปสมัครงานไปอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะมีผลกระทบในส่วนนั้นแต่ตอนนั้นเราตัดสินใจว่าโอเคเราจะไปต่อ F ก็ F วะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้มันแล้วแต่คนนะทุกคนที่แบบเลือกที่จะตัดสินใจก็ดูว่าแบบเรา มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนและยอมรับผลที่ตามมาได้มากแค่ไหนเนาะแต่ว่าเราเลือกที่จะไปต่อแล้วทุกคนสุดท้ายท้ายที่สุดก็คือมันรอด F เนี่ยแหละเป็น moment ที่อาจจะเป็นอีกหนึ่ง moment ที่ภูมิใจมากที่สุดเนาะแล้วก็เป็น moment ที่งงมากที่สุดว่ารอดได้ไงคิดไปแล้วว่ามันต้องมี F อะไรแบบนี้เนาะ มานี่ ไปกันต่อดีกว่าตึ๊บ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 โปรเจกต์ที่หืดขึ้นคอมากที่สุด หืดขึ้นคอยังจะมีใครใช้คำนี้อยู่ไหมเป็นโปรเจกต์ที่ลำบากรันทดเหนื่อยใช้แรงสมองแรงกายแรงใจมากที่สุด นี่ขอเกริ่นก่อน ว่าการเรียนภาคคอมอะเนาะโปรเจกต์อะมันมีแบบเรียกได้ว่าแทบทุกวิชาและบางวิชาก็มีมากกว่า1โปรเจกต์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการทำโปรเจกต์ในภาคคอมเป็นอะไรที่เป็น10อะทุกคนนับได้เป็น10 10อันแต่โปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่ามันหนักในที่นี้ไม่ใช่แค่คำว่ายากแต่ปัญหามันเยอะมันแก้ไม่ได้มากที่สุดคือวิชา SDS Software Defined System เนาะอาจจะฟังดูวิชาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่เป็นไรปล่อยมันไป เอาเป็นว่าความรันทดนี่มาเล่าโฟกัสที่ความรันทดดีกว่าว่ามันหนักตรงไหนเนาะตรงที่มันหนักคือ1เป็นวิชาที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างจะเรียนแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง 2 มีแบบฝึกหัดแบบที่ต้องแบบพิมพ์ feel แบบต้องลงมือทำจริงๆในวิชาเนี้ยทุกสัปดาห์จะมีแบบฝึกหัด activity แบบนั้นแต่ว่าทุกสัปดาห์คือก็รู้สึกว่าหืดขึ้นคอแล้วรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่ get ในวิชานี้สักเท่าไหร่แต่สุดท้ายโปรเจกต์จบวิชาเนี้ยมันต้องเอาทุกอย่างที่เรียนมา มาประกอบร่างกันใช้งานได้จริงซึ่ง
ทุกวิชาเป็นอย่างนั้นใช่มันเป็นอย่างนั้นทุกวิชาโปรเจกต์จบจะเป็นประมาณนั้นแหละเอาความรู้ทั้งหมดมารวมกันประกอบเป็นชิ้นงานขึ้นมา
แต่วิชานี้ที่นอกจากยากตรงที่เราเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องคือมันมีปัญหาเยอะแยะมากทุกคน อ่ะอีกแหละว่าทุกโปรเจกต์มันมีปัญหาหมดแหละแต่โปรเจกต์นี้ปัญหา ไม่ซ้ำหน้าเป็นปัญหาที่ไม่ค่อยจะรู้สาเหตุอาจจะเพราะว่าเราเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยไหม เป็นปัญหาที่รู้สึกว่าทุกปัญหาที่โผล่มามันใช้เวลาในการแก้เยอะเป็นปัญหาที่รู้สึกว่ามันเป็นทางตัน มันไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำเราจะให้ไปแก้ตรงไหนและท้ายที่สุดของโปรเจกต์นี้ละกันที่เรารู้สึกว่ายากก็คือมันไปยุ่งกับฮาร์ดแวร์ปกติโปรเจกต์ที่ทำเนาะวิชาต่างๆอ่ะมันจะเป็นซอฟต์แวร์เดี่ยวๆซะมากกว่าซอฟต์แวร์เดี่ยวๆก็คือเหมือนกันแบบพิมพ์โค้ดหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่แค่ในจอคอมนั่นแหละไม่ได้แบบแตะอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมแต่ว่าวิชาเนี้ยมันแตะอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือตัวนี้ทุกคน Raspberry Pi สิ่งนี้แหละมันคือปัญหาสำหรับเรามากคือคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาแต่เรามันมีปัญหากับทุกอย่าง ปัญหาในที่นี้ก็คือปกติปัญหาซอฟต์แวร์มันก็ค่อนข้างจะแบบสาวไปเรื่อยๆได้แต่ปัญหาฮาร์ดแวร์คือด้วยความที่ไม่ได้คุ้นชินกับฮาร์ดแวร์ขนาดนั้นแล้วพอได้มาจับตัวเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยที่มันเชื่อมเน็ตใส่ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นตัวเราเตอร์หรือว่าเพราะตัวนี้เอ้ยทำไมมันเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่ขึ้นเอ้ยทำไมเสียบแล้วมันไม่เข้าในคอมในหัวมีแต่คำว่าทำไมและไม่มีคำตอบใช่ทุกคนนั่นแหละ <laughs> เป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าหืดขึ้นคอเป็นอะไรที่หนักมากที่สุดใช้เวลาทำเยอะที่สุดจนท้ายที่สุดแล้วอะมันไม่ใช่ว่าอุ้ยสำเร็จทำได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง บางปัญหามันก็ยังคงอยู่ยันวันสุดท้ายแม้จะพยายามแก้ยันดึกดื่นแล้วก็ตามซึ่งก็นั่นแหละ เท่าที่จะทำได้เนาะ ให้มันผ่านไปซะก็พอแล้ว มาไปที่ต่อไปดีกว่า วิชาที่มีประโยชน์มากกว่าที่คิด เปิดดูแบบโอเคได้ละทุกคน อันเนี้ยจริงๆเรารู้สึกว่าหลายวิชามันก็อย่างที่บอกเนาะมันมีประโยชน์และค่อนข้างจะจำเป็นเป็นความรู้พื้นฐานที่รู้ไว้ก็ไม่เสียหายรู้ไว้ก็ดีด้วยซ้ำเนาะในสายคอมแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนาะวิชาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าลงเรียนไปโดยการที่ไม่ได้คาดหวังแต่ว่ารู้สึกว่ามันทำให้เห็นมุมมองต่างๆของคอมพิวเตอร์ที่มัน practical หรือก็คือใช้ได้จริงในโลกจริงๆ real world เนาะชีวิตจริงมากยิ่งขึ้นก็คือวิชา Computer Security ก็ Security เนาะอย่างที่ชื่อวิชาเลยเป็นวิชาที่ออกแนวไปทางแบบเรียนรู้พวกภัยคุกคามต่างๆทางด้านคอมพิวเตอร์พวกการแบบแฮ็กกันอะไรเงี้ยคือจริงๆอาจารย์เขาก็ไม่ได้เชิงให้แฮ็กขนาดนั้นแต่ว่า ก็ให้แฮกแหละ แต่ไม่ได้ไปแฮกสิ่งที่มันเสียหายอะไร ก็คือไม่ได้ไปแฮกระบบที่แบบมันใช้กันจริงๆ เหมือนเป็นแฮกระบบที่แบบสร้างขึ้นมาเอง ให้รู้กลไกว่าการแฮกเนี่ยมันควรจะมีขั้นตอนเป็นยังไงเนาะ มันทำยังไง ได้เห็นมุมมองต่างๆมากขึ้น และก็แบบได้ระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้ ไปกันต่อดีกว่า วิชาที่ไม่ชอบมากที่สุด อยากจะแอบกระซิบว่าวิชาที่ไม่ชอบเต็มไปหมดเลย
เข้ามาเรียนแบบใดที่มีแต่วิชาที่ไม่ชอบ
อ่ะแต่ขอเปิดดูหน่อยละกัน เจอแล้ว อยากจะกระซิบวิชา หมวดหมู่ ที่ไม่ชอบก่อนละกัน ก็คือหมวดหมู่ฮาร์ดแวร์กับเลข ส่วนตัวไม่ชอบ แต่ว่าเอาที่ไม่ชอบมากที่สุดละกัน ไม่บอกชื่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะแบบทำร้ายจิตใจอาจารย์ที่มาฟังนะคะ ก็คือเป็นวิชาเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นี่แหละ ที่เป็นในเชิงการทำแลบทุกคนโห อย่างที่บอกเนาะ ฮาร์ดแวร์เราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะไปแตะกับมัน ไม่ค่อยจะเข้าใจมันอยู่แล้ว แลบมันทำนานมาก นานมากคือ 6 ชั่วโมงก็มี มากกว่า 6 ชั่วโมงก็เป็นไปได้ ปกติมาตรฐานมันจะประมาณ 4 ชั่วโมง โชคดีก็ 3 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยแบบไม่ชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้อินกับวิชาเชิงฮาร์ดแวร์โดยส่วนตัวแล้วด้วยหนึ่ง อย่างที่สองคือมันไม่อินแต่มันเจอปัญหาและต้องพยายามแก้ ต้องแก้แบบจำใจแก้แบบไม่อยากจะทำตั้งแต่นาทีแรกที่เปิดแลบมาในทุกสัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังต้องทำ ด้วยความไม่ชอบส่วนตัวแหละ แต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ไง มันก็ต้องผ่านให้ได้แหละ ไม่งั้นก็ต้องเรียนซ้ำอะหนักกว่าอีก lecture ที่หลุดโลกมากที่สุด โอ้โห นึกไม่ออก คือเลคเชอร์ที่หลุดโลกมากที่สุดมันก็ไม่ได้เป็นไปได้ขนาดนั้นปะเพราะว่าอาจารย์ก็จะพยายามให้มันอยู่ในเนื้อหาที่นิสิตควรจะรู้ ซึ่งนิสิตป.ตรีมันก็ไม่ได้มีเรื่องที่ต้องรู้ว้าวเยอะแยะขนาดนั้น เอาเป็นว่าไม่หลุดโลกแล้วกัน แต่ว่าไม่ใช่เนื้อหาทั่วไปที่เราคิดว่าเราจะได้เรียน ก็คือเป็นตัว Quantum Computing เนาะ มันเป็นเลคเชอร์คาบเดียวนี่แหละ ซึ่งมันก็ไม่ได้ ยากซับซ้อนอะไร ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะขนาดนั้น แต่อาจจะเป็นศาสตร์ความรู้ที่มันค่อนข้างใหม่สำหรับเราแล้วกัน และค่อนข้างเข้าใจยาก มันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างขัดแย้งกับความเข้าใจโดยทั่วๆไปของเรา เอาประมาณนี้แล้วกัน วิชาที่ชอบที่สุด อันนี้ก็เยอะนะ จริงๆ ก็ไม่ได้มีแต่วิชาที่ไม่ชอบ ก็คือวิชา Network นะคะทุกคน ที่ชอบคือมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะออกแนวมองภาพรวม มองภาพกว้างๆ มากกว่าการที่แบบเจาะลึกไปจุดใดจุดหนึ่งขนาดนั้น เราก็รู้สึกว่ามันเห็นภาพดี มันดูแบบเห็นในชีวิตจริงได้ดีอะไรเงี้ยเนาะ เอาความชอบส่วนตัวละกัน อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวิชาออกแนวเข้าใจผสมจำ ซึ่งส่วนตัวชอบวิชาจำอยู่แล้ว ก็เลยเข้าทางที่สุดชอบ นะแต่ไม่ได้จะไปต่อสายนี้เพราะว่าไม่ได้อยากจะทำงานสายนั้นละกันเนาะก็เลยไม่ได้ไปต่อ เนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะอัดคลิปเนี้ยก็พยายามไปนั่งไล่ดูรูปใช่ไหมว่าความทรงจำต่างๆของในแต่ละปีซึ่งรูปแทบไม่มีรูปในมหาลัยเลยมีแต่รูปนอกมหาลัยกิจกรรมนอกมหาลัยเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ค่ะทุกคนก็คือ hackathon ที่ชอบที่สุด hackathon ทำไปเยอะมากทั้ง business case และ hackathon เต็มไปหมดเลยจริงๆในช่วงเวลา4 ปีนี้แต่ว่าตัวที่ชอบที่สุดละกันนะคะทุกคนก็คงหนีไม่พ้นตัว AI hack นะคะโอ้ซึ่งทำคลิปซ้อนกัน2 ปีเลยเรารู้สึกสนุกอะตอนที่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไปทางสายคอมที่ลงมือจับกับ Data จริงๆและทำสักอย่างหนึ่งให้มันเห็นผลจริงๆในระยะเวลาอันสั้นเหมือนได้ product ออกมาจริงๆอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยชอบเอาเป็นว่าไปย้อนคลิปดูกันได้นะคะทุกคนบอกเลยว่าสนุกเป็น hackathon ที่สนุกจริงๆของกินที่อร่อยที่สุดในมหาลัยขอบอกก่อนว่าส่วนตัวเป็นคนที่บ้านอยู่ไกลมหาลัยเนาะก็เลยเลือกได้ก็จะไม่เข้ามหาลัยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องให้ต้องไปกินหรือว่าไปอะไรแถวนั้นมากสักเท่าไหร่แต่เอาเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดละกันเนาะก็คือร้านส้มตำในโรงอาหารของวิทยามันจะมีร้านส้มตำร้านหนึ่งเนาะอันนั้นที่เรากินก็ส้มตำก็อร่อยไก่ทอดก็อร่อยไก่ย่างคอหมูลาบวุ้นเส้นพูดแล้วมันหิวเอาเป็นว่าใครแบบว่าผ่านไปผ่านมาก็ไปลองได้นะคะอันนี้ก็เป็นจริตส่วนตัวเนาะแต่ว่าส่วนตัวเราชอบถ้าไปมอก็ไม่ค่อยได้ไปโรงอาหารวิทย์วะสักเท่าไหร่เพราะหนึ่งก็คือคนเยอะที่นั่งน้อยแล้วก็ของกินไม่ได้ถูกปากขนาดนั้นแล้วแต่คนชอบเนาะเรื่องนี้มาต่อดีกว่าค่ะทุกคนสถานที่ที่ไปบ่อยสุดช่วงสอบหรือว่านั่งทำโปรเจกต์หนักๆเอาแถวแถวมหาลัยเอาในมหาลัยแล้วกันก็คือคูลี่ไม่ก็เพลินสเปซนะคะทุกคนก็สลับอยู่นะมันอยู่ใกล้ๆกันนะก็อยู่ตรงนั้นไปส่วนตัวเราชอบเพราะว่าบรรยากาศมันดูแบบสงบเนาะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ในสองฝั่งนี้แล้วก็ดูแบบ friendly อ่ะดูเหมือนแบบอยู่ที่บ้านมากกว่าการที่มีความแบบจริงจังแบบห้องสมุดขนาดนั้นส่วนตัวก็เลยชอบประมาณนั้นสุดท้ายท้ายที่สุดโอ้โหกิจกรรมที่ชอบที่สุดเอาเป็นกิจกรรมในมหาลัยแล้วกันส่วนใหญ่กิจกรรมมหาลัยเราจะเข้าตอนประมาณปี1ปี2เนาะแต่ว่าปี3ปี4ก็โปรเจกต์จบใช่ไหมปี4ปี3ก็เน้น hackathon แหละปี1ปี2แล้วกันว่ากิจกรรมที่ชอบที่สุดส่วนใหญ่มันจะเป็นกิจกรรมพวกรับน้องอะไรอย่างงี้ป่ะจริงๆก็เยอะแยะแต่เอาที่เรารู้สึกว่าจำได้แล้วก็ค่อนข้างจะ enjoy ในการทำแล้วกันเนาะก็คือเป็นค่ายวิษณุก็คือพูดได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าพูดคำทั่วๆไปก่อนกันว่าก็เป็นค่ายรับน้องเนาะก็คือตอนเราอยู่ปี2ก็รับน้องปี1อะไรเงี้ยก็เป็นค่ายที่สนุกเพราะแบบได้ทำกิจกรรมต่างๆให้กับรุ่นน้องอะไรอย่างงี้เนาะก็ขอไม่ลงละเอียดขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นการ spoil มากเกินไปเอาเป็นว่ามันก็เป็นกิจกรรมรับน้องที่ก็สนุกดีนะคะอ่ะ เอาเป็นว่ามันก็เป็นกลุ่มก้อนความทรงจำเนาะในระยะเวลา4ปีซึ่ง โอ้จริงๆก็คงมีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะแบบแค่หยิบมา topic นึงโดยไม่ใช่คำว่าที่สุดก็มีโอ้โหเรียงกันเป็น list ยาวไปหมดแล้วซึ่งมันก็เป็นความทรงจำที่หวานขมปนๆกันไปอะก็มีทั้งจริงๆมันก็ออกแนวไปทางดีแหละเนาะถึงมันจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแต่มันก็เป็นการได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นนั่นแหละ ก็ถือว่าได้เติบโต มากขึ้นได้มี moment ดีๆแล้วกันที่มันหลากหลาย moment ที่แบบได้เก็บอยู่ในความทรงจำเนาะ ก็ ใครที่กำลังแบบอยู่ในมหาลัยกำลังเข้ามหาลัยอะไรก็ตามนะคะทุกคนก็ทำสิ่งที่อยากทำเนาะ แบบอย่าไปกลัวที่จะทำกลัวว่าเราจะทำออกมาแล้วไม่ดีมันจะน่าอายน่าอายก็อายไปเหอะเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำในวันหนึ่งที่จะไว้เล่าไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็หัวเราะกันมากกว่าเนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะบ๊ายบาย